สวัสดีครับผมร้านทองหล่อโมดิฟายครับผมวันนี้ก็จะมา test เสียงครับผม test เสียง เป็นดอก 15ครับผมดอก 15 ยิงท้ายครับผมจะเป็น15 นิ้วแม่เหล็ก 250หนา 25 มิลครับผม 3 ก้อนครับผมตัวนี้ ก็จะเสียงกลางก็จะมีเสียงกลางพับครับผมตอนนี้เราก็จะมาลองกลางหนึ่งคู่ครับผมเป็นดอก 8 นิ้วครับผมหนึ่งคู่ test เสียงครับผม test เสียง ชุดนี้ก็ ลูกค้านำของมาเองครับผมนำของมาเอง ส่วน power ก็จะเป็นของที่ร้านครับผมเป็น class D ครับผม class D ตัวนี้ก็จะแปลงขับกลางแล้วก็ขับแหลมด้วยครับผมในตัวเดียวครับผม ไม่ได้แยกครับผมตัวนี้ก็ส่วน power ก็ลูกค้านำมาเองครับผม ลูกค้านำมาเองครับผม power ขับ sub ส่วนระบบไฟก็ จะเป็นแบตเดิมไดเดิมครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่แม็กเวลครับผม คาปายังไม่ได้ใส่ผมตัวนี้ก็ มา test เสียง soft ๆครับผม เดี๋ยวส่งงานก็จะมา test อีกทีครับผมวันนี้ก็มาฟัง กลางคู่หนึ่ง ลองทดสอบเสียงกันดูครับผม
กุกะสันโธ พระโกณีขมโนพระกัสสโปพระสมณกรดำพระสิริยะสังฆเมตไตร โยกาสะรัตเนียงกรมิเติมจริงครูตู้ยังครูทมเจ้าช่วยอันขยมเวสาบังคุมลึกกระตูลไงแน่ โอเลียขยมសំវិលាមង្គលស្រួដៃបងប្អូនប្រុសស្រីជើញហេហាតអស់រិល គ្នា อีสานตอนใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ ล้วนเป็นอริยะของ คลอมนำแห่งอีสานตอนใต้กันแล้วกัน ขอบคุณไปยังทีมงาน ดาวเคียงเดือนด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เรามีการถ่ายทอดสด ท่านใดที่ไม่ได้มาเปิดดูได้ทางช่องจอมนะครับ อาโปเอ้ยอาโป ใช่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  ขอเสียงคนไม่ได้กลับบ้านวันหยุดหน่อยแล้ว โอ้มาลบ โดงเอ้ย เนียงเอ้ยเล่นบองอังกุยเด โอ้มาลบ โดงเอ้ย เนียงเอ้ยเดลบองอังคุยเน ว่าจำสไร เนอังคุยกรอมมาลมดง จำสไรเน ชนำมารง โอสรกาเนแก้ว จำสไรเน ชนำมารง ทะเนบังเซ สรมัดเน ดับบัดเน ว่ากัน ตุงเน เซรหนึ่งสรมัด บัดนังเน ว่ากันเอ้ยตุงว่าจูนสไร ทะเนจูนสไร ชนะมารง กำจอเล บังโต ชะงาย โอ